ฮู้พี่น้องตอนนี้เราลงทาง มาจักทางเมื่อละ มีรถกระแตก นี่ เมื่อเช้านี่บ่เห็นหน้าป่าวิกตัวนี้ บ่กินบ่เขาอยู่ตลาดบ่กิน ขี้อายบ่กล้ากินเขาในตลาด ก็เลย มากินในป่านี่แหละนี่ป่าวิก กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเปิดสุภูสุคนเนาะ วันนี้ก็พบพอกับสอง Bai.kpg เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะมาต่อ จาก อี พี ที่แล้วเนาะทุกคนที่เราไปซื้อ อันนี้เนาะกระเบื้อง นี่ อันนี้ค่ากลับเด้อพี่น้องเรา มาค่ากลับ มาทางด่วน นี่เนาะ ทางด่วนบ้านคอย ทางด่วนสปปลาวนี่ขี้ฝุ่นไงง่องแบบนี้เลยเนาะทุกคน ด่วนแห้งเนาะไปตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้ เวลา บ่ายสองแล้ว ทุกคนนี่บ่ายสองครึ่ง ปาดทางด่วน มากับหลานสาวสองคน น้องของน้องมะเฟือง อีกทีหนึ่งทุกคน ตอนนี้ก็พักกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวแล้ว ดีแต่ซื้อกับเขามาซื้อเขามาเนาะทุกคน ไปทุกคน เพื่อบ่ซักษาเสียเวลา มากินข้าวนำกันนี่หิวข้าวแล้วบอกว่ากินบ่ข้าวอยู่ตลาดบ่กิน ขี้อายบ่กล้ากินข้าวในตลาด ก็เลย มากินในป่านี่แหละนี่ป่าวิก สปีดทางด่วนนี่กับวีโก้คอยาว ทางด่วนอยู่ประเทศไทยนะ มันยากนี่ทางด่วนประเทศลาวนี่มันง่ายนี่สบาย นี่ ทางด่วนประเทศไทยมันยาก ไปยาก ชั้นสองชั้นพอได้นี่โอ้ ใต้ดินนี่ ลาดพื้นนี่ ทางด่วนบ้านคอย ทางด่วนประเทศลาวไปทุกคนกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ เริ่มหิวข้าวแล้วได้ กินกับซีนแห้ง ซีนตอกละ ไปเมื่อนี้ก็หมดเงิน หลาย หมดสี่พันกว่าบาทนะทุกคนนี่ของซ้ำนี่แหละ มีใส่ผงใส่ไฟ อันนี้ก็ ถือแก๊สละห้าร้อย สามแก๊สกับพันห้าห้าร้อยกว่าบาทเลย พันห้าสามแก๊ส กินข้าวกลางป่ายังอีกครึ่งหนึ่งจึงฮอดบ้านฮอดเฮือนเออพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้ออืมข้าวขายแพงกว่าอยู่ไทยอีกได้ข้าวนี่อืมสามบาทน้อยหนึ่งสามบาทว่ะอันนี้ก็สามบาทอันนี้ซีนซีนหลอดหมดเงิน สี่พัน กว่านะเหมือน สี่พัน กว่าบาทเขาก็แนวแนวไม่ได้ซื้อเขาเนาะรวมมาแล้วดังดอยไม่ได้ซื้อเขากินนึกว่าจะไปแป๊บเดียวคนแต่ว่าทางมันยากไปตั้งแต่เก้าโมงซื้อของแล้วกลับเลยได้เนี่ยไม่ได้แวะใส่เนี่ยเอามาซื้อนี่แล้วก็พากันกลับเลยแต่เก้าโมงตอนนี้บ่ายสองครึ่งอ่ะเข่ากับเปื้อย ไรอ่ะ หิวเขาบัด เนี่ยด่าอย่างนี้ ไม่ใช่ใช่ไปแล้ว โอเคทุกคนกิน พอแล้วเนาะพออยู่ได้ เดินทางต่อไปอีก เหลืออีกประมาณ สิบกิโล กับทางด่วนสายนี้เนาะ ดีอย่างหนึ่งทุกคน มันบ่แดด เพราะมันมีต้นไม้ แดดอยู่แต่ว่าแดดบ่แห้ง ไปทุกคน ตอนนี้ Bai.kpg ก็กินข้าวแล้วแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลุยต่อเลยทุกคนอ่ะ ให้น้องแพงจับกล้องให้ ถ่ายจักพักหนึ่ง รับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สอง Bai.kpg นำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ Bai.kpg เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เมื่อยคือกันเนาะเฮ็ดคลิปแล้วก็บ่มีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งก็เมื่อยท้อแท้ละเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะพอได้เงินค่ารถกลับประเทศไทยก็ใครแน่เนาะตอนนี้ Bai.kpg เฮ็ดคลิปมาหลายคลิปแหละแต่ว่าเงินก็ยังบ่ทันได้เทื่อจากคลิปนี้เนาะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งมันปิดสร้างรายได้ Bai.kpg ก็ท้อแท้อันนี้ก็เริ่มกลับมาสร้างรายได้ได้ใหม่แล้วก็อย่าลืมทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้แน่เป็นกำลังใจ นี่แหละทุกคน เวลา Bai.kpg กลับบ้านแล้วก็หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าต้องใช้จ่ายผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็แบบอีดูต้นเนาะหรือว่าอยากให้กำลังใจหรือว่าอยาก support Bai.kpg ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะไปพาทุกคนเดินทางต่อไปสู้ต่อไป อย่าลืมให้กำลังใจเด้อทุกคนอยากให้เฮ็ดแบบ ไฟอยากได้ กำลังจะดับ ให้ลายไฟไฟพอเป็น นะ นี่ทุกคน พาทุกคน ลุยทาง ทางด่วน บ่มีไฟใดเนาะ ประเทศไทยบ่ได้มีได้แบบนี้นะ มีแต่ประเทศลาวแล้วมีทางด่วนแบบนี้ โอ้ นี่ใครแต่บรรยากาศมันเย็น ทางนี่ อู้พี่น้องตอนนี้เราลงทาง มาจากทางเมื่ออะไร มีรถกระแตก นี่ เมื่อเช้านี่พอเห็นหน้าป่าอีกตัวนี้ ไปตีรถกลับอีกว่าบักไก่เนี่ย ลงทางลงทางตอนนี้บ่ายสามแล้ว เรื่องไอ้ปอไอ้ไปเปีย อันปอ
ปอชอย
แต่มันมู ปลาไปเลย เรื่องการลวกบนหน่วย เนาะ ไปจะได้
รอจะดูนุ้ย
เสียเวลาก็ Hơn được mày về cái gì mà cái rượu ta cái kia tụi bi chứ. Cái xe tôm kia coi cái gì cơ. Nhà quê ta. โคตรยาก ลำบากแห้งเลยละ ว้าวว้าวว้าว โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Bai.kpg ก็ ที่ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนจะขับรถไถก่อนเพราะว่า จะหน่อยรถไถมันสิเจือกได้ทุกคนแล่นไวหลาย ให้ร้านถ่ายก็ถ่ายบ่บ่ค่อยได้เป็นมาได้มือกลองเฮาก็มือใหม่เนี่ย นะทุกคน ก็อย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bai.kpg นำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Bai.kpg เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอจบคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้าทุกคนบ๊ายบาย